ตอนแรกว่าจะเอามาสองคนนะฮะ แต่ว่าทีนี้อีกคนนึงยังไม่ว่าง
คือ อีกคนยังไม่ว่างเดี๋ยวผมว่างนะผมพร้อมจริงอ่ะเรื่องนี้ยังไม่อยากจะเล่าเลยแต่วันนี้คือมาเล่าแล้วเพราะเรื่องมันนานแล้ว
เพราะ เออ สวัสดีก่อนอย่างเป็นทางการก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนนทวัฒน์เอ็นทีครับเกิดวันที่14ครับกันยาเมื่อเดือนที่แล้ว
เกิดวันที่อะไรอะ อ๋อเขาเพิ่งผ่านวันเกิดไป
22แล้วตอนนี้
เต็มอายุเต็มเท่าไหร่ละ22แล้ว
ใช่ครับ 22แล้วกูอ่ะอันนี้เก็บเรื่องพูดได้เลยไหมเนี่ย
อืม ได้เลยพูดได้เลย
อันนี้มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมัยเรียน
เออ
อันนี้ต้องย้อนตอนนี้22ยังมาย้อนกลับไปมา12ปีตอนมา10ขวบผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อไอ้กั้งเรื่องเนี้ยมันเกิดเมื่อประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณวันศุกร์
อืม
คือเป็นวันที่ happy ที่สุดเพราะว่ามันจะวันเสาร์แล้วไง
อ่าจะหยุดจะวันหยุดอ่าอ่า
มันจะ ใช่มันจะเป็นวันหยุดแล้วคือผมกับไอ้กั้งเนี่ย
อืม
จะเป็นเวรคู่กันคือเวรโรงเรียนอ่ะมันจะมีเวรทำความสะอาดตอนเย็น
อืม อ๋ออ่าอ่าถูกถูกถูก
เวรทำความสะอาดตอนเย็นแล้วทีเนี้ยคือตอนนั้นประมาณ3 โมง 4 โมงอ่ะก็แต่ว่าต่างจังหวัดอ่ะ
อืม อ่าเออเออั
ม นจะครึ้มมันจะมืดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำเวรอะไรปกติกับมัน2คนแหละแล้วทีเนี้ยผมสมัยนั้นคือมันจะเป็นโรงเรียนที่คือมันจะมีแค่ห้องเดียวเพราะนักเรียนไม่ได้เยอะ
อืม อ่า
ม.1/1 ม.1/2 ม.1/3 อย่างเงี้ยแต่โรงเรียนต่างจังหวัดไม่มีเพราะว่าโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่คือคนมันน้อย
อืม อืม
ก็คือก็จะมีแค่อาคารนี้ก็จะมีม.1 ม.2 ม.3 ประมาณนั้น
อ๋อโอเค
ใช่ตอนนั้น10 ขวบก็ประมาณเท่าไหร่วะปอะไรวะป.4 ป.5 ประมาณ 4 5ผมกับไอ้กั้งนี่คือทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันก็ไม่มีคนอยู่หรอกตอนนั้นน่ะแต่โต๊ะห้องเรียนห้องนั้นมันมีมัน20คนผมกับไอ้กั้งเนี่ยคือสนิทกันแต่ว่าไม่ได้นั่งโต๊ะเดียวกันนะคือผมจะอยู่กลางห้องไอ้กั้งก็จะอยู่ถัดจากผมไปประมาณ
เออปกติป่ะ อืม อืม
2-3 โต๊ะด้านหลังวันนั้นก็จะเป็นวันที่แบบเก็บของแล้วเก็บไปกวาดมั่งถูบ้างอะไรเงี้ยมันก็สลับกันไปแล้วทีเนี้ยประเด็นคือมันมีผู้หญิงคนหนึ่งในห้อง
อืม อ่า อืม
ชื่อแต๋ว
โหโบราณจัดเลยนะชื่อ
คือผมมาชอบ
อืม
ผมชอบผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเด็กเด็กมันก็เป็นแบบ
แต๋วอะไรอีแต๋วเนี่ย
ใช่แต่
อ๋อ
มันก็เป็นแบบ feel แบบ puppy love ผมมาชอบผู้หญิงคนนี้แต่ไอเนี้ยไอ้กั้งอะมันรู้ว่ากูชอบไอ้กั้งอะมันรู้ว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ปามันชอบคนนี้ว่ะ
อ่า อืมอืมอืม อืม
แล้วมันก็เหมือนว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับโต๊ะไปขีดเอา liquid อะหรือดินสออะไรขีดเขียนโต๊ะเพื่อแบบว่าแบบเหมือนสมัยเด็กอะเขียนโต๊ะไอ้แต้ว
อืม อ่า เขียนโต๊ะใครเขียนโต๊ะใคร เอออีแต๋ว
อีแต้ว อีแต้ว
<laughs> เอออีแต๋ว
เขียนว่าแบบว่าปาล์มรักแต่ว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นมานั้นไอ้เหี้ย
อ่าสมัยเด็กสมัยเด็ก puppy love
ใช่แล้วกูอ่ะกูไม่ชอบกูก็เลยบอกเฮ้ยมึงอย่าไปเขียนอย่างนั้นได้ไง
อืม
เพราะว่าสมัยเด็กมันก็เขียนเล่นๆกันอ่ะแล้วมันก็ด่ากูอ้าวแล้วเป็นคุยอะไร
เอา
อ้าวมันมาด่ากูอ้าวไอ้เหี้ยแล้วเป็นอยู่กัน2คนน่ะ
เอา เออ
แต่มึงมาเขียนทำไมล่ะมึงมาเขียนอย่างนี้กูไม่ชอบเพราะว่า
เออ แต่มันไม่สะอาดมันไม่ดี
ใช่หนึ่งคือมันเป็นเวรที่เราทำความสะอาดแล้วถ้าวันจันทร์
วันจันทร์เขามาเช็ค
เขามาเช็คใครทำเวรวันศุกร์
อืม อ่ามึง
ทำไมเลอะอย่างนี้
โดนอีก
อ้าวกูโดนอีก
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยคือมันเหมือนว่าแบบว่าโอเคมันก็
เริ่มมีปากเสียงเริ่มมีปากเสียงแล้ว
เริ่มมีปากเสียงแล้วเงี้ยกูอย่างที่กูบอกอ่ะมันไม่มีคนอยู่แล้วครูอ่ะ
อืม
ก็ไปส่งเด็กเด็กนักเรียนที่เลิกเรียนแล้วไง
อ่า
แบบกูก็จะเป็นกลุ่มคนที่แบบว่า
ทำความสะอาดอยู่
แล้วอย่างที่กูบอกไปย้อนกลับไปอีกนิดนึงคือตอนนั้นกูอยู่ประมาณ ป.4 ป.5 แล้วมันก็จะมีป.6 หรืออะไรเงี้ยที่มันอยู่ชั้นเดียวกันแล้วมันก็จะมีแบบเป็นคู่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ไอเด็กป.6 ก็จะมีคู่นึง
อืม
แต่คือวันที่มีปัญหาคือแล้วกูก็ด่ามันกูก็ผลักมันนั่นแหละ
อ่า
แล้ว พี่มันที่อยู่ป.6 อ่ะคือเป็นพี่ของไอ้กั้งเป็นพี่ของไอ้กั้ง
อืม เออ อ๋อมีพี่ชาย
มันก็เลยไปฟ้องพี่มันว่ากูไปด่ามัน
เออ
แล้วพี่มันก็มาพี่มันแล้วก็เพื่อนมันน่ะในห้องเรียนก็มาก็ถ้าบอกว่ามันมีประมาณ3คน
อืม
กูคนเดียวแล้วมันก็เหมือนมันฟ้องพี่มันว่ากูไปท
เอางี้คือป.6 2
ำเวรห้องไง
เออก็มาคู่กันคู่กัน
มันจะเป็นคู่ มันเหมือนไปฟ้องพี่มันพี่มันป.6 มันไปฟ้องพี่มันพี่มันก็มา
อืม อืม
แล้วมึงมาทำอะไรน้องกูอ่ะกูก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอ้ยเนี่ยมันทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม
แล้วกูเลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยแล้วมึงจะไปฟ้องพี่มึงทำไม
อืม
มันเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ได้มีอะไรอ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันไปฟ้องพี่มันพี่มันก็เดินเดินเดินเข้ามาผลักกูว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรกับน้องกู
เออเออ
พูดเงี้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่ยอมนะมั่งกูถือไม้กวาดอยู่กูก็ฟาด
อืม
กูฟาดเข้ากกหูฟาด
อันนี้หนักเลยนะ
ใช่อย่างที่บอกอ่ะมันไม่มีคนอยู่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีคนห้ามอยู่แล้ว
อืม เละ
กูก็สู้สู้ไม่ได้กูก็สู้มันก็ลุมกู3คนอ่ะกูซัดกันอ่ะ
อืม
เหี้ย ต่อยกันถึงเช้า ต่อยกันถึงเช้า
โอ้มึงเอาสุดเลยอ่ะ
กูต่อยก็อย่างที่กูบอกไงเวลาคนที่มันต่อยกันแล้วมีคนห้ามมันก็จะหยุดแค่นั้น
อืม อ่า
แต่เนี่ยคือกูต่อยกันถึงเช้าต่อยกันโอ้โหถึงเช้าอ่ะแล้วกูอะไรเหี้ยมึงก็รู้กูแรงไม่หมดหรอกกู
อืม
แรงกูไม่มีตกอ่ะและตอนนั้น10 ขวบโอ้โหกูยังฟิตแล้วกูเตะบอลด้วยกูยังฟิตอ่ะ
นะ อ่า
ซัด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 จนแบบว่าเลือดเริ่มอะไรแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างที่กูบอกอ่ะพอมันต่อยต่อยกันในเหี้ยเช้าวันหนึ่งแล้ว
อืม
เช้าอีกวันหนึ่ง
ข้ามวัน
กูต่อยข้ามวัน
ต่อยข้ามวันโอ้เอา
กูต่อยจนกูต่อยประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
แรกๆกูเชื่อมึงนะ
เรื่องจริง อันนี้เรื่องเอ้า
อ่าเชื่อ
อันนี้คือเรื่องจริงกูต่อยกันจนครบอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
มันต้องเชื่อ อืม
แล้วกูก็ไม่รู้กูเพิ่งมารู้ตอนโตเนี่ยตอนปีที่แล้วว่าย่ากูตามหาว่าเป็นคนสูญหาย
ตามหามึง มึงต่อยกันข้ามวันเป็นอาทิตย์มึงไม่น่ารอดถึง21อ่ะกูบอกให้
กูต่อยแล้วจริงแล้วกูเพิ่งรู้ว่าเอ้ยย่ากูแบบโอ้แปะป้ายหาว่าแบบเฮ้ยหลานกูอยู่ไหนวะอะไรย่ากูตามหานะจนวันที่
เออแล้วก็ทำไงต่อ อืม แล้วมันจบยังไงอ่ะมันจบเรื่องนี้ยังไงต่อยกันจนเป็นอาทิตย์อ่ะ
ก็ จริงๆอ่ะเอ้ยคนดูอาจจะสงสัยว่าเอ้ามึงต่อยอาทิตย์นึงได้ไงเพราะว่ามึงต่อยวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์มึงต้องเปิดเรียนนี่
อืม
ผิดครับ
อืม
ปิดเทอม
โอ้มึงต่อยข้ามเทอมมึงอ่ะ
กูต่อยกันจนเปิดเทอมอ่ะ วันดูเกตอ่ะกูลงมาเลือดท่วมกูอ่ะ
เออ
กูต่อยกันอ่ะคือแบบพวกกูก็เอาสุดอ่ะ
อืม
จนครูเขาไปดูในห้องนั้นว่าเลือดอะไรแบบเต็มเต็มเลยจนครูเขามาซักไซถามว่าเอ้ยก่อนปิดเทอมมาใครทำเวรกูก็เลยบอกยกมือว่าผมเองครับ
น้อง อืม อืม
อะไรเงี้ยแล้วครู
แล้วอีแต๋วเนี่ยมันได้มาห้ามทับหรือว่ายังไงไหม
ไอ้แต๋วคือคบกับพาลง
รักกับพานโลง
คบกับพาลง
อืม
คบกับพาลงนะครับ
คือมีเพศสัมพันธ์กับพานโลง
<laughs> ยังไม่ได้มีเพศแบบคบกันแบบ puppy love เพราะว่าไอ้พาลงนั้นอายุประมาณ8 ขวบ
โอ้
ไอ้พาลงอายุประมาณ8 ขวบ
เออ
ไอ้แต๋วอายุ10 ขวบเท่ากูก็เท่ากับมันคบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็รุ่นเนาะ
พาลงไม่ใช่หมายถึงว่าพาลงเรียนมันชื่อพาลง
โอ้ชื่อพานโลง
เด็ก มันเป็นรุ่นน้อง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าพาลง
ไม่ใช่มันชื่อ
อ่า พาลง
เด็กชายพาลงองอาจเกียรติสกุล
โอ้โหชื่อยาวซะด้วยมึงไปจำมาจากไหนเนี่ย
ไม่หมายถึงไอ้แต่มันชื่อพาโลจริงๆแต่หมายถึงว่าไอ้นามสกุลกูพูดเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายก็พบกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม อืม
แล้วกูก็เพิ่งมารู้อีกว่าพอแบบว่าครูก็ซักไซถามอะเรื่องมันเกิดจากอะไรนู่นนี่นั่นกูก็เล่าให้เขาฟังตามที่กูเล่าให้มึงฟังว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วเหตุเกิดมูลอะมันเกิดมาจากไอ้นั่นอะต้นตอคือมันมาเขียนโต๊ะอีแต่ว่ากูไปชอบมัน
อ่าอ่าอ่า
พอมาซักไซถามจริงๆจริงๆคือไอเด็กชายพาลงอะ
อืม
คือพ่อไอ้กั้ง
โอ้มีลูกแล้วเหรอ
ใช่ เห็นไหมล่ะ
อีแต๋วอีแต๋วคือแม่ของไอ้เพื่อนมึง
ใช่
ไอ้กั้งเนี่ยคือลูกของไอ้พาโลงโอ้โหไอ้เรื่องนี้มันอะไรกันวะ
นี่แหละ
มันต้องสอบแล้วมันต้องสอบแล้วเอามา
นี่แหละ ไอ้เหี้ยมัน
เริ่มมันแล้วเอา
นี่แล้ว พอกูรู้อย่างนั้นไอ้เหี้ยกูก็แบบว่ากูก็เสียใจ
อืม
กูก็เลยกลับมาบ้านแล้วบอกย่าว่าย่าขอย้ายไปอยู่กรุงเทพ
โอ้โหเข้ากรุงเทพแล้วทีนี้
ใช่
เข้ากรุงเทพเลย
กูวิ่งตรงเข้ากรุงเทพว่ากูแบบ
ไออายุเท่าไหร่นะ10 ขวบเข้ากรุงเทพ
10 ขวบ 10 ขวบ
ใช้ชีวิตในกรุงเทพแล้วโอเค
ใช่ขับ 125ไปตอนนั้นมี125คันหนึ่ง
เอากูเชื่อมึงเอาเอา
กูโอเคกูก็บอกย่าย่าก็บอกอุ้ยจะไปจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอา ไม่เขาก็อยู่ในส่วนมึงไม่น่าดึงเขาเข้ามาเกี่ยวอ่ะ
เรื่องเนี้ยมึงถามไอ้จีได้จีเป็นพยานให้กูได้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวค่อยมานี้เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยพูดเล่าไปโกหกก็แบบไม่ใช่ไม่ได้โกหกแล้วพอกูขับรถเข้ากรุงเทพใช่ไหม
อืม อืม
ในระหว่างทาง
ขับรถเข้ากรุงเทพ
ใช่
มึงขับรถไปเอง
125ใช่กูไม่ได้เข้าทางหลักนะกูก็เข้าทางเลี่ยงเมืองแต่
เข้าทางรองเข้าทางรอง
เดี๋ยวนี้เลี่ยงเมืองมันไม่มีแล้วมันต้องเข้าใช่ขับรถกูก็ขับไปเรื่อยเพราะว่าแบบกู
เป็นสายใหญ่หมด อ่ะปักหลักที่ไหน
ไม่มีจุดหมายเพราะว่าไม่มีญาติอยู่กรุงเทพเลย
โอ้โหไม่มีจุดหมาย ทัวริงเลย
ไม่มีจุดหมาย
อืมอืม
พอกูไปถึงปุ๊บเคว้งอ่ะเพราะว่ากรุงเทพมันใหญ่มากเว้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอยู่แถวแบบไอ้พญาไท
อืมอืมอืม โอ้พญาไท
ใช่แถวพญาไทก็พอขับไปปุ๊บกูจอดถามพี่วินว่า
อืม
พี่วินที่ตรงนี้ว่าขายเท่าไหร่
โอ้ยซื้อที่โอ้ย
พี่วิน
เด็ก10 ขวบซื้อที่เอา
ไม่ใช่ถามเขา
อ่าเอา
พี่วินที่ตรงนี้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกหุยเชี่ยแพงอ่ะไร่ละ 3-4 ล้านอ่ะ
โอ้โห
สมัยก่อนนะมา10 ปีที่แล้วอะ
อืมอืมโอ้โหเยอะเดินเดินนั้นอะ
กูก็เลยควักตังค์ที่กูเก็บมาจากค่าขนมอ่ะ
มึงเก็บตั้งแต่
กูเก็บ
มึงเก็บตั้งแต่เท่าไหร่
ใช่ แต่เรียนอ่ะเรียนเข้าโรงเรียนกี่ขวบอ่ะ3 ขวบอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึง
ได้ไปวันละ20อ่ะกูก็เก็บสะสมอะไรเงี้ย
3 ล้าน
จนได้มา3-4 ล้านก็เลยซื้อที่ไว้2 ไร่
อืม
ก็เลยปฏิญาณตนกับตัวเองว่าถ้ากูแบบไม่ได้ดีอ่ะกูจะไม่กลับ <laughs> กูก็เริ่มทำธุรกิจ
เด็ก10 ขวบทำธุรกิจ
กู
เอากูชอบเอา
ก็เลยเริ่มทำธุรกิจ
เออ
กูก็ทำประสบผลสำเร็จแล้วอีนี่อีกเรื่องหนึ่งคือแต่สมัยก่อนอะตอนนั้นกูไม่ได้แบบอยากติดต่อใครกูก็เลยไม่ได้ซื้อโทรศัพท์หรือว่ากูก็ไม่ได้กลับบ้าน
อืม อืม
กูไม่ได้กลับบ้านมาประมาณ5 ปี
โอ้เออ
จนย่ากูคิดว่ากูสูญหายอีกรอบหนึ่ง
เขียนป้ายอีก
เขียนป้ายแปะ
เออ
ตามอะไรเงี้ยย่ากูสมัคร Facebook ลงแบบเด็กคนนี้หายไปไหนอะไรเงี้ยแต่กู
สมัคร Facebook
ก็มุ่งมั่นทำงาน
อืม
กูก็ทำของกูไปทำ ทำอ่ะ
เออ
จนวันหนึ่งกูเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งประมาณ60 ล้าน
โอ้โหเฮียโคตรเยอะเลยนะสมัยก่อนน่ะ
ประมาณ60 ล้าน
เออ
กูก็เลยขับ125แต่กูยังใช้125คันเดิม
โอ้คันเดิมคันเดิมคันเดิมอ่ะ
กูก็เลยขับ125กลับมา
อืม
ขับมาเนี่ยแหละตามหาไอ้กั้ง
มึงยังตามหามันอีกเหรอ
กูตามหามันเพราะว่ากูอ่ะอยากจะขอโทษมัน
อยากขอโทษ อ่าโอเค
ในสิ่งที่กูทำผิดเพราะกูไม่ได้ตั้งใจ
นะ
กูไม่ได้ตั้งใจจนมารู้แล้วว่าไอ้กั้งอ่ะเป็นครูอยู่โรงเรียนนั้นก็คือมันเติบโต
อ่าอ่าโอเคโอเค
มันก็สมัครเป็นครูอะไรเงี้ยพอกูขับมากูก็เลยบอกเฮ้ยกั้งกูขอโทษนะเว้ยที่กูต้องทำอย่างนั้น
อืมอืม
มันก็เลยสารภาพกลับมาว่าที่มันทำอย่างนั้นอ่ะเพราะว่ามันชอบกู
อืม โอ้ยจมูกเหลือง
<laughs> มันชอบกู
อ่า
กูก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้คิดกับมึงอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพื่อนกัน
กูก็เลยถามว่าแล้วพ่อมึงเป็นยังไงพาโลงอ่ะสุดท้ายแล้วอันนี้เราจะไม่เล่าคือพ่อมันเสียแล้ว
เออไอ้พาโลง อ๋อ ด้วยโรคอะไรอ่ะ
เนี่ย แพ้แพมเพิร์ส แพ้แบบอันนี้เรื่องจริงนะอย่าจะขำนะกูบอกก่อนคนตายขอโทษนะครับ
เออเออเออ เออขอโทษครับ
นั่นแหละก็สุดท้ายแล้วก็โอเคมากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมจนตอนนี้ไอ้กั้งเป็นรปภที่โรงงานกูที่นู่นที่พญาไท
อืม อืม
กูให้มันมาทำงานกับกูที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยแต่หารู้ไหมว่าคือที่กูกลับมาขอโทษมันอ่ะกูไม่ได้อยากจะขอโทษจริงๆ
อืม อืม อืม
กูกลับมาแก้แค้น ก็คือว่ากูมาขอโทษมันแล้วก็แบบคุกคีกับมันอ่ะเพื่อที่แบบว่ากูจะรู้ตื้นลึกหนาบางของชีวิตมันว่าเอ้ยมึงอะไรมาจนกูก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูเนี่ยกูมีโรงงานอยู่ที่กรุงเทพ
อืม อืม พญาไท
เดี๋ยวกูไปเซอร์ไพรส์
อืม
กูก็เลยปิดตามัน
อืม
แล้วก็พามันซ้อนอะไรมา กูขับไปจนถึงโรงงานกูก็เลยเปิดตามันก็คงไม่รู้หรอกว่าที่ไหนอ่ะ
เออ อ่า
กูก็เลยบอกเนี่ยโรงงานกูเดี๋ยวมึงทำงานอยู่นี่
อืม
จนกูปล่อยไว้
อืม
ผิดครับ
มันมีอะไรยิ่งกว่านั้นอีกเหรอ
คือตรงนั้นน่ะไม่ใช่โรงงานกู
เอ้าจิบหายแล้ว
กูไปปล่อยมันทิ้ง
เออ
กูปล่อยมันทิ้งไว้
ตายแน่
จนตอนเนี้ยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลยทำไงอย่างงี้
มันกลายไปเป็นคนขับรถเมล์
โอ้ เอ้ยจากที่จะไปเป็นรปภ
จนตอนเนี้ย มันกลายไปเป็นคนขับรถเมล์แล้วกูก็โอเคกูก็เลิกติดต่อกับมันเลย
อืม อืม
จนทุกวันเนี้ยกูกลับมาอยู่ปาจีน
อืม
กูแก้แค้นสำเร็จ
โหสุดยอดมากเลยมึงทำสำเร็จ
นี่เป็นไง
ขอบคุณมากในวันนี้ขอบคุณมาก
ชิวแต่กูไม่ได้อยากเล่า
เรื่องมึงแม่ง dark จัดๆเลย
กูไม่อยากเล่ากูไม่อยากอ่ะให้ตี
เรื่องเนี้ยกูบอกเลยเดี๋ยวกูจะส่งเนี่ยเดี๋ยว กูจะเขียนเรื่องเนี้ยฟังกูก่อนกูจะเขียนเรื่องเนี้ยส่งพี่โก๊ตเอ้ยไม่ใช่
เข้ามา
พี่แจ็ค
ทีเนี้ย
เออผมเป็นเรื่องที่แบบแก้แค้นนะครับ
มัน ไม่ได้มันเป็นเรื่องขอตั้งชื่อเรื่องว่าแก้แค้นในแก้แค้นอีกหนึ่งที
เรื่องนี้ไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
กูไม่กล้าเล่าเพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้วแล้วกูไม่รู้ว่าไอ้ก้างมันจะฟังอยู่ไหมถ้ามันฟังอยู่อ่ะกูอยากให้มันรู้ว่านี่แหละกูสำเร็จแล้วแต่มีอีกเรื่องนึงที่แบบอยากจะสารภาพอีกนิดนึงคือ
อืม อ่า ขอ EP หน้าได้ไหม
เอา EP หน้าเลยเหรอ
EP หน้าได้ไหมเรื่องนี้มันแบบ
โอเค ไม่เรื่องนี้
อยากให้มันจบแค่ตรงนี้ก่อน
จะเกี่ยวพัวพันกับไอ้ตีด้วย
รอ
เรื่องเนี้ยไอ้เรื่องไอ้กั้งที่ไปกับไ
โอ้
มึงจะเล่าทำไม
อ้กล้วยนั่นน่ะ ที่บางแสนอะจำได้ไหม
มึงจะเล่าเหรอ
เห็นไหมล่ะไอ้ตียังขนลุกอะ
ขอ EP หน้าครับขอ EP หน้าจริง
อ่ะ EP หน้าเดี๋ยวไว้ EP หน้าเดี๋ยวมาเล่าต่อเดี๋ยว
โหผมไม่เคยคิดเลยนะ
ใครเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกได้เพราะว่าตอน10 ขวบอะไอ้เหี้ยผมยังจำได้แม่นเพราะมันเป็นสิ่งที่ติดตาผมแต่เรื่องต่อมันก็จะมีมูลจากเรื่องนี้ไปต่อเรื่องหน้าคือ
เออมันจะไปได้เรื่อยๆ
เรื่องเกี่ยวกับไอ้กั้งไอ้กล้วย ที่บางแสนเรื่องนี้สนุก
อืม
เดี๋ยวไว้ว่ากันเลยไอ้เหี้ยเล่าดีไหมเล่าเลยนะ
มั่วไปหมดอ่ะ งานอ่ะ
เอออย่าพึ่งกูขอร้อง
ไม่หมายถึงว่า EP หน้าเพราะว่าไอ้ตีมันไม่กล้าเล่าไอ้ตีมันกลัว
ไอ้ EP หน้าเล่า
กลัวกลัว
เกินหน่อยดีกว่าเกินหน่อยไอ้ตีที่มึงเจอรอบนั้นน่ะ
เอาวะ อ่ะ
เกือบถึงชีวิตอ่ะ
เก็บแม่งน่าฟังจัดเลยเรื่องนี้
เนี่ยเกือบ
เกือบถึงชีวิตอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเรื่องนี้ผมขอเอาไปจดเป็นไดเรกของผมผมจะส่งเมลไปหาพี่แจ๊คเขา
ได้ แต่ โอเค
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสหรือว่าในชาตินี้กูได้เล่านะกูจะเล่าให้เขาฟัง
ได้ โอเค ได้ประมาณน
ครับก็ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่รับชมจนจบหรือว่าใครที่รับชมไม่จบก็บอกเลยนะครับให้กลับมาฟังให้จบพลาดจริงๆนะครับเรื่อง
ี้แหละเพราะว่ามัน พลาด ผมว่าพลาด
ใช่ใช่
นี้ไม่เคยเปิดที่ไหนมาก่อน
ไม่เค
ครับแล้วก็เรื่องหน้านะครับผมเป็นเรื่องที่น่าฟังมาก
ย เป็นเรื่องนี้ฟัง
ห้ามกอนะถ้ากอจะไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อย่าห้ามกอต้องฟังไปเรื่อยแดกข้าวไปแล้วก็ฟังไปเรื่อยเพราะมันจะได้รู้ว่าตัวละครนี้มาจากไหนโผล่มาจากไหนอะไรเงี้ยเพราะ
ๆจริงนะ ใช่ใช่ ครับ
มัน
ทุกตัวละครมีชีวิตจิตใจของตัวเอง วัน
โอ
นี้
เอา
เคครับ
ทุกตัวละครจะสอดคล้องถึงเรื่องหน้าด้วย
โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ ขอบคุณครับผมครับอันนี้อย่างที่ผมบอกไปเรื่องนี้คือเค้นในเค้นอีกหนึ่งที
ครับครับครับ อืม
ชื่อเรื่องนะครับผม
ชื่อเรื่อง
วันนี้
ไปไว้เจอกันคลิปวิดีโอนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ